สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมย่าเอาวี Channel
ฮะมี channel เหรอ
<laughs> ก็วันนี้นะคะได้รับคำท้าจากคุณไม้ให้มากินนม อันนี้เมจิ
อืม
เอากินเลยเนาะ <laughs> ไม่เกี่ยวแหละ
กินเลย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 
จอ
จากใน channel ของผมนะครับก็
อย่าเพิ่ง
นมก็จะหกที่พื้น ตรงนี้เลย
<laughs> ตรงนี้ใช่ตรงเอ๊ะทำไมมันออกแกะได้แล้ว อ๋อแกะ เป็นรูแล้ว
อุ๊บอุ๊บเข้าไปเลยอุ๊บอุ๊บ หัวเราะหาอะไรฮะ หาอะไรอ่ะ
จะพูดตลก
ถ้าพูดเราหลกอ่ะเดี๋ยวคุณไม่ได้จะขำแล้วก็นมก็จะรั่วออกมา
เดี๋ยวจะพูดใส่ไม้นั่นแหละ เดี๋ยวเขาไปล้างมือก่อนขอชุบก่อน เสียงล้างมือ จะไปล้างมือให้หน่อย ค่ะก็ต่อกัน
มาให้มัน
อืม
ทีไม้หายดังแย่
ไม้ น้ำลายกระเด็น ทำเสียงหมูดิ
มีน้ำมูกอยู่
ทำไม่บาย
กินไม่หมดคนอดยังมีอีกเยอะนะ
อืม เราจะหมดแล้ว นิดเดียว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว ค่ะก็ตาม อันนี้นะคะก็คือต้องท้าต่ออีกสามคน ซึ่งอาจจะเป็นคนที่ท่านผู้ชมไม่รู้จักก็คือเพื่อนในที่โรงเรียนก็มีกิ๊ฟพาวแล้วก็
เร็วไปปะ
ออย
บอกบอกอย่างเร็วอ่ะ
มีกิฟเป็นเพื่อนสนิทเลยออยก็สนิทพาวก็สนิทนะคะก็โรงเรียนเซนฟรัง นั่นแหละ โอเคสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์และกด subscribe ที่ด้านล่างนะคะ
อย่าลืมกดกันด้วยนะครับกับ channel ของคุณเมย่านะคะ แล้วก็
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บาย